ครับ สวัสดีลูกๆนักเรียนนะครับ ชั้นป สอง ทุกคนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเรียน ในรายวิชา คณิตศาสตร์นะครับ อ่าวันนี้ก็ เป็นคลิปนะครับที่เขียนด้วยมือ นะครับ คลิปวิดีโอที่เขียนด้วยมือนะครับ เหมือนรอบที่แล้วนะครับอ่ะ อันนี้นะครับก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับ ให้ลูกๆนักเรียนนะครับนำแบบฝึกหัดนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ ที่เท่าไหร่ อ่านะครับ เปิดไปที่หน้า ห้าสิบหก นะครับ อ่าและอีกอย่างนะครับ เอ่อใครที่ยังไม่ทำหน้า ห้าสิบสี่ นะครับ หน้า ห้าสิบสี่ ก็ ทำมาส่งด้วยนะครับทำเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับ ส่งมายังกลุ่มไลน์นะครับ อ่า เห็นส่งมาประมาณสักเกือบสิบคนได้แล้วนะครับอ่าแล้ววันนี้เราก็มาเรียนเรื่องเรื่องใหม่นะครับอ่า ในหน้าที่ ห้าสิบหก นะครับอ่าโอเคนะครับ ใครเอาแบบฝึกหัดมาแล้วนะครับ อ่า ทำตามคุณครูเลยแล้วกันนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับเขาจะให้ นะครับ เขาจะให้นะครับ <coughs> หานะครับ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะครับ แสดงการบวกและการลบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ คำสั่งก็คือนะครับ หาตัวไม่ทราบค่าที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริงนะครับอ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ มันจะมีรูปผีเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับ มีรูปผีเสื้ออยู่ตรงนี้ เนาะ มีรูปผีเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บวก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเท่ากับ สามร้อยยี่สิบแปดนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าผีเสื้อตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าผีเสื้อตัวนี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนี่นี่เออตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ วิธีนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกต้องไปหากระดาษเศษมาก่อนนะครับกระดาษเศษมาเพื่อจะ ใช้ในการ ทดนะครับ การทดการคำนวณนะครับ อ่ะโอเคได้มาแล้ว เนาะ เอากระดาษใกล้ๆนี่แหละฮะคุณครูเอากระดาษใกล้ๆอ่ะโอเค โจทย์มันให้มาผีเสื้อบวกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเท่ากับสามร้อยยี่สิบแปดนะครับ วิธีก็คือ นำตัวนี้นะครับ นำคำตอบตัวนี้ มาตั้งไว้ก่อนนะครับมาเป็นตัวตั้งก่อนสามร้อย ยี่สิบ แปด โอเคนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็นโจทย์ตัวนี้นะครับ มาไว้ด้านล่าง หนึ่งร้อย หกสิบ เจ็ดนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับถ้าเขาถามบวก นะครับ ให้เราทำเป็นลบนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเขาถามบวกบวก ให้เราทำ ลบอย่างนี้นะครับนี่ลบอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาถามเป็นลบตรงนี้ให้เราทำเป็นบวกนะครับก็คือสลับกันนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้คำตอบนะครับเอาโอเค ลบกันเลยนะครับลบกันเลยอ่าโอเคครูจะลบให้ดูนะครับ อ่าแปดลบเจ็ดเหลือ นะครับ เจ็ดไว้ในใจแล้วก็นับไปแปดนะครับเจ็ดแล้วก็แปดนะครับแสดงว่าเหลือ เหลือหนึ่งนะครับเหลือหนึ่ง อ่า เหลือหนึ่งนะครับอ่าหลักสิบ สองลบหกไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างบนมันน้อยกว่าใช่ไหมการลบถ้าข้างบนน้อยกว่าลบไม่ได้ต้องไป ยืมนะครับยืมสามมาสามเหลือหนึ่งเอ้ยสามเหลือสองนะครับโทษโทษ จากสองเป็นสิบสองนะครับมาลบง่ายๆก็เอา หกนะครับก็คือเลขด้านล่างไว้ในใจก็นับไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนะครับทั้งหมดจะมีอยู่หกนิ้วนะครับ ก็เหลือหกนะครับอ่าสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับไม่ง่ายนะครับ นี่ คำตอบมันก็คือหนึ่งร้อย หกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ นักเรียนก็มาเขียนใส่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเท่ากับจะได้ผีเสื้อเท่ากับ หนึ่งร้อยหก สิบเอ็ดนะครับอ่านี่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตรงนี้อ้าว เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อนะครับง่ายไหมนะครับอ่าถ้ามันถามเป็นบวก ให้เราเอาคำตอบกับ โจทย์นะครับมาลบกันนะครับอ่าถ้ามันถามเป็นลบ ให้เราเอาโจทย์ กับคำตอบมาบวกกันนะครับสลับกันนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้คือ เอ่อหน้าที่ หกสิบห้านะครับ ให้นักเรียนทำหน้าหกสิบห้านะครับหนึ่งหน้าแล้วนะครับหน้าที่สองนะครับหน้าที่สอง หน้าที่สองนะครับ อ่า อ่า เนี่ย หน้าที่สอง อ่าโอเคนะครับหน้าที่สอง โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับอันนี้จะ ตัวเลขจะเยอะกว่าเอ่อ หน้าที่ห้าสิบหกอันนี้หน้าที่เอ้ยใช่ที่โทษโทษ หน้าที่หกสิบห้าอันนี้หน้าที่หกสิบหกนะครับนี่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าหาจำนวนแทนรูปที่ ทำให้ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริงนะครับอ่า อันแรกอ่ะนักเรียนดูนะครับ เขาให้เหมือนเป็นรูปรูปบ้านเนาะรูปบ้านมาแล้วก็ลบ สองร้อยหกสิบแปดเท่ากับ นะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับนี่ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ให้หาค่าของตัวบ้านให้ได้ก่อนนะครับ ให้หาค่าของตัวบ้านให้ได้ก่อน แล้วเราก็จะรู้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยจะรู้คำตอบทั้งหมดเลยนะครับ จะรู้ทั้งหมดเลยแล้วก็รู้ทั้งค่าของไอตัวเป็นรูปโลกตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะโอเคมาหาด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมหากระดาษเศษเป็นตัวทด อ่าได้แล้วนะครับ ได้แล้ว อันนี้ก็ง่ายๆนะครับอันนี้มันถามเป็น เป็นลบใช่ไหมเออเราก็ ทำเป็นบวกนะครับ เอาจำนวนที่มันมากกว่าเป็นตัวตั้งนะครับเอาจำนวนที่มันมากกว่าเป็นตัวตั้งนะครับนี่สองตัวนี้ ก็เป็นสองร้อย หกสิบแปด ตัวตั้งนะครับแล้วก็ มันถามเป็นลบใช่ไหมเราก็เขียนเป็นบวกนะครับเออ มันถึงจะได้คำตอบนะครับ เจ็ดสิบห้า อ่ะบวกกันนะครับ บวกกันแปดบวกห้าได้สิบสามนะครับ อันนี้คิดแบบอย่างไวนะครับสิบสาม ใส่สามทดหนึ่งนะครับทดหนึ่งนะครับไม่ได้ยืมนะอันนี้คือการบวกนะลูกไม่ได้ยืมอันนี้คือทดอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันเกินทดอย่างเดียวนะครับ อ้าวหลักสิบหกบวกเจ็ด เป็น สิบสามนะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม ทดหนึ่งเป็น สิบสี่นะครับบวกกับตัวทดนะลูกเป็นสิบสี่ใส่สี่แล้วก็ไปทดด้านหน้า อีกหนึ่งนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกตัวทดเป็นสี่นะครับอันนี้ได้แล้วนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่แสดงว่าบ้านตรงนี้นะครับนี่บ้านตรงนี้ มีค่า สี่ร้อยสี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ สี่ร้อยสี่สิบสามอืมพูดผิด โทษนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสามนะครับ <laughs> เห็นบ่ลงจ่อย นะครับอ่ะสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ อ่า สี่ร้อยสี่สิบสาม โอเค นะครับ ต่อไป เขาให้ตัวเลขมานะครับ สามร้อยสี่ บวกรูปตัวนี้นะครับ ได้บ้าน บ้านก็คืออะไร บ้านนะครับ ก็คือ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็คือที่เราหามาแล้วใช่ไหม อ่า หาจากตรงนี้นะครับ นี่ บรรทัดแรกเขาหาได้ สี่ร้อยสี่สิบสาม แล้ว เราก็แทนค่าบ้านไปเลย สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ อ่า เนาะ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ เราก็แทนค่าบ้านเลยนะครับ ก็เขียนนี่ตรงช่องตรงนี้ สี่ร้อยสี่สิบสาม แต่แล้วอีกนะครับ หนึ่งรูปก็คือรูปโลกนะครับ อ่า สามร้อยสี่ บวกโลกได้ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ เราทำยังไงเมื่อมันเป็นบวก เราก็สลับนะครับ จากบวกเป็นลบนะครับ อ่า จากบวกเป็นลบนะครับ ก็คือเอาจำนวนที่มากกว่าตั้งนะครับ จำนวนของบ้านนี้ตั้งนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ ลบนะครับ อันนี้มันเป็นบวกใช่ไหม กลับกันนะครับ เป็นลบ สามร้อยสี่ อืม อ่ะ ลบนะครับ จำนวนด้านบนน้อยกว่าด้านล่างนะครับ ลบไม่ได้ก็ต้องไปยืมครับ ยืมสี่มาจากสี่เหลือสาม จากสามเป็นสิบสามนะครับ อ่ะ ลบได้แล้วนะครับ ด้านบนมากกว่าด้านล่างนะครับ เอาสี่ไว้ในใจนับไปถึงสิบสามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ อ่า นับได้เก้านิ้วนะครับ แล้วก็เขียนเก้าลงไป สามลบศูนย์ได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าด้านบนมันมากกว่าด้านล่างนะครับ ก็ สามลบศูนย์ ก็เหลือสามนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ไปลบอะไรเลยนะครับ อ่า หลักร้อย สี่ลบสาม เหลือ หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ได้คำตอบแล้ว อันนี้คือคำตอบของรูปโลกนะครับ ตรงนี้นะครับ รูปโลกนี่ นี่ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็มาเขียนใส่ช่องตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อย สามสิบเก้านะครับ ตรงนี้ลูกไม่ต้องไปเขียนเหมือนคุณครูนะไม่ต้องไปเขียนเหมือนคุณครูนะครับไม่ต้องไปเขียนใส่สมุดนะครับ ให้เขียนใส่กระดาษทดนะครับแล้วก็มาเขียนตอบตรงนี้เลยนะครับนี่เขียนตรงนี้เลยนะครับอย่างรูปโลกก็ไม่ต้องไปเขียนตัวเลขใส่ให้มาเขียนเท่ากับตรงนี้เลยนะครับ อย่างรูปบ้านนะครับรูปบ้านเนี่ย รูปบ้านเนี่ยไม่ต้องไปเขียนเหมือนคุณครูนะครับอันนี้ครูเขียนให้ให้ดูเฉยๆนะครับ พอได้คำตอบแล้วให้มาเขียนใส่ช่องตรงนี้เลยนะครับอ่าไม่ต้องไปเขียนใส่แบบฝึกหัดข้างนอกแบบนี้ นะครับอ่าโอเค อันนี้อยู่หน้า หกสิบหกนะครับให้ทำ สองหน้านะครับหกสิบห้าและหกสิบหกนะครับทำเสร็จแล้วถ่ายรูป ส่งในไลน์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันไหนที่ หลังจากงานคุณครูเสร็จนะครับครูก็จะเรียกตรวจสมุดแบบฝึกหัดเอ้ยหนังสือแบบฝึกหัดอีกรอบนะครับ จะได้รู้ว่าทำถูกไหมนะครับอ่าโอเคสุดท้ายนี้ ก็ขอขอบใจลูกๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูนะครับ มาตลอดนะครับอ่าจนถึงตอนนี้น่าจะเป็น อี พี ที่เก้าได้แล้วนะครับอ่าขอขอบใจและสวัสดีครับ